สวัสดีครับผม ChacoustiC นะครับคลิปนี้จะมาแนะนำการเล่นท่อน INTRO เพลงคิดอะไรอยู่นะครับของพี่ป้างนะครับผมก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานก่อนนะครับ เพลงนี้อยู่ในคีย์ G นะครับ ผมดัดแปลงมาจากเสียงเครื่องเป่านะครับมาเล่นบนกีตาร์โปร่งนะอาจจะมีผิดเพี้ยนไปบ้างยังไงต้องขออภัยนะครับเพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะโอเคมาดูวรรคแรกเลยนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับโอเคเริ่มจากสาย2นะครับเพื่อนๆดีดช่องที่5สไลด์มาช่องที่8นะครับ อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สั่นสายไว้นะครับเว้นจังหวะแล้วก็เล่น วรรคนี้ผมจะใช้เทคนิคการอุดสายผสมด้วยนะครับแต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องอุดสายก่อนนะเดี๋ยวไว้ทีหลังนะครับมารู้ตำแหน่งวิธีเล่นก่อนนะ ถ้าไม่อุดสายมันจะดังประมาณนี้นะ ทีนี้มาดูวิธีดีดก่อนนะครับ เริ่มที่สาย2ช่องที่8นะครับให้เพื่อนๆใช้เทคนิคดีดลงขึ้นนะครับติดกันนะในโน้ตตัวนี้นะช่องที่8นะครับ ต่อไปสาย2ช่องที่10ให้เพื่อนๆดีดลง มันจะกลายเป็นลงขึ้นลง อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเล่นด้วยความเร็วมันจะดังประมาณนี้นะ เพื่อนๆฝึกดูก่อนนะครับตรงนี้เป็นเทคนิคด้วยนะ เข้าใจนะครับต่อไปเล่นอย่างนี้นะ วรรคนี้นะครับอยู่ที่ตำแหน่งเดิมสาย2ช่องที่8สาย2ช่องที่10สาย2ช่องที่8สาย2ช่องที่10มันรวมกับเมื่อกี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะ เห็นภาพนะครับอีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับต่อไปสาย1ช่องที่7สาย3ช่องที่7สไลด์ไปช่องที่9รวมกันนะ ทีนี้มันมีเทคนิคการอุดสายด้วยนะครับที่ผมบอกไปอันนี้ผมเพิ่มเข้าไปสีสันนะเพื่อนๆใช้บริเวณนี้นะครับแตะบนสายที่เราจะดีดนะครับแล้วก็เล่นเทคนิคเมื่อกี้นะครับผสมกับการอุดสายด้วยมันก็จะเป็นเสียงนี้นะครับ เห็นไหมครับมันจะเพิ่มสีสันขึ้นนะพอเพื่อนๆคล่องแล้วก็ลองเร่งความเร็วดู แล้วก็รวมกับตัวแรกที่เราสไลด์นะครับก็จะเป็นช้าๆก่อน ถ้าเล่นด้วยความเร็ว เพื่อนๆฝึกตรงนี้ให้คล่องนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นอีกรอบหนึ่งนะโอเคลองดูนะครับ วรรคต่อไปนะครับ เล่นเหมือนเดิมครับผมตรงนี้เดี๋ยวผมเล่นช้าๆให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไม่บอกตำแหน่งแล้วนะครับก็เล่นเหมือนเดิมเลย เข้าใจนะ วรรคต่อไปนะครับ อีกครั้งหนึ่ง เพื่อนๆสไลด์นะครับสาย2ช่องที่10สไลด์ไปช่องที่13ต่อไปดีดสาย2ช่องที่12นะครับ2ครั้งแล้วก็สไลด์ไปช่องที่10แล้วก็ดีดซ้ำช่องที่10มันจะดังประมาณนี้นะ หลังจากสไลด์มาช่องที่10อย่าเพิ่งดีดนะครับรอนิดนึงแล้วก็ดีดตรงนี้เป็นเทคนิคด้วยนะครับ รวมกันนะก็จะเป็น เสียงให้เสียงดังประมาณนี้นะอีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับต่อไปวรรคสุดท้ายนะ เริ่มจากสาย1นะครับเพื่อนๆสไลด์ช่องที่8สไลด์ไปช่องที่10นะครับ นี่นะ ต่อไป สาย2ช่องที่12ครับ สาย2ช่องที่10แล้วก็เล่น Hammer on Pull off ช่องที่12กับช่องที่10จะเป็น เล่นต่อเนื่องกับเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็จบที่สาย2ช่องที่8มันจะดังอย่างนี้นะ อีกครั้งหนึ่ง รวมกับที่สไลด์สาย1ก็จะเป็น เล่นด้วยความเร็ว เข้าใจนะครับจากนั้นเพื่อนๆดีดสาย2ช่องที่8นะครับ ดีด3ครั้งนะครับเพื่อนๆจะใช้เทคนิคอุดสายก็ได้ไม่อุดก็ได้แล้วแต่นะครับผมแต่ว่าต้องเล่นให้เสียงสั้นที่สุดนะครับจะเป็นอย่างนี้นะ ใช้นิ้วตรงนี้นะครับหลังจากเราดีดครั้งแรกให้เรายกผ่อนแรงออกมันเสียงมันก็จะสั้นนะ อย่างนี้นะ ลองฝึกดูก่อน ดีด3ครั้งนะครับ ถ้าอุดสายร่วมด้วยก็จะเป็น ตรงนี้แล้วแต่ถนัดนะครับไม่ต้องอุดก็ได้แล้วแต่นะครับจากนั้นเพื่อนๆเว้นจังหวะนิดนึงแล้วก็ดีดอีก4ครั้งจะเป็น เท่ากับดีด3ครั้งเว้นจังหวะนิดนึงแล้วก็ดีด4นะครับจะเป็น1 2 3 1 2 3 4เข้าใจนะครับท่อนนี้เพื่อนๆต้องฟังให้ดีนะจังหวะมันจะ มีจังหวะยกอะไรด้วยนะครับผมโอเคทีนี้เดี๋ยวผมเล่นทั้งวรรคนะครับ แล้วก็รอจังหวะเข้าเนื้อร้องนะครับ ประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวผมทวนทั้งหมดนะครับ แล้วก็รอจังหวะเข้าเนื้อร้องนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคเพื่อนๆเอาไว้ฝึกสนุกๆนะครับผมก็จังหวะจะโจ๊ะๆนิดนึงนะครับผมแต่ว่าผมดัดแปลงมาจากเครื่องเป่านะครับอาจจะไม่เป๊ะ 100% นะครับเพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะโอเคฝึกให้สนุกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ